มื้อค่ำวันนี้นะครับ ผมได้ฝากท้องไว้กับร้านผัดซีอิ๊วข้างทางนะครับ ที่ถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ใกล้กับสะพานภูมิพล1ซึ่งพอลงจากสะพานมาผมเลี้ยวซ้าย แล้วก็เจอร้านแรกเลยนะครับ ที่เป็นร้านอาหารข้างทางนะครับ ผมจะมาทานที่นี่บ่อยมากนะครับ ที่นี่จะเป็นร้านราดหน้านะครับ แล้วก็จะมีผัดซีอิ๊วอยู่ด้วยนะครับ วันนี้ผมถือโอกาสนะครับ ที่จะลองทานผัดซีอิ๊วดูนะครับ ซึ่งปกติแล้วผมจะทานราดหน้าบ่อยมากนะครับ ราคาของที่นี่นะครับ เริ่มต้นจาก 35 บาทนะครับ ทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีบริการน้ำฟรีนะครับ ซึ่งผมเลิกงานประมาณสัก4 ทุ่มเนี่ย ผมก็จะมาที่นี่เกือบทุกคืนนะครับ เพราะว่าจอดรถสะดวกจอดข้างทางแล้วก็ถึงร้านเลยนะครับ การกินข้างทางแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับชายโสดอย่างผมมากนะครับ สวัสดีครับ